สวัสดีค่ะแม่บ้านออนไลน์มาแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ ตื่นเช้านะคะ เราลืมไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นโคลลาเจนนะคะ เดี๋ยวมาชงคอลลาเจนกินกันดีกว่าค่ะ น้ำนี้ต้องกินให้หมดนะคะสองสองขวดค่ะสองขวด นะคะตามด้วยบุงคอลลาเจนค่ะสีสันสดใสมากนะคะวันนี้เราจะกินบุงค่ะกับน้องน้ำร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะอ่าตรงนี้ค่ะช่วยบำรุงนะคะอะไรบ้างผมร่วงผิวผมเล็บนะคะเนี่ยผมที่หนาๆผมที่ร่วงๆก็จะกลับคืนมานะคะผิวผมเล็บค่ะดูสีสวยไหมคะว้าวสีสวยมากๆเลยค่ะ กินทุกเช้านะคะทำให้เรากระปรี้กระเปร่านะ กินกันค่ะ แล้วก็มาทำอาหารเช้านะคะ อู้ ทอดไข่ใส่น้ำนะ เนี่ยค่ะเราก็จะทอดไข่ใส่น้ำอย่างนี้ เราจะไม่ใช้น้ำมันนะคะเราจะใช้สูตรนี้กันค่ะ เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ย ตอนเช้านะคะเราต้องกินเยอะๆหน่อยนิดนึงนะคะมื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดค่ะเดี๋ยวก็จะมีขนมปังนะคะขนมปังหนึ่งแผ่นพอค่ะขนมปังแผ่นแล้วก็ แล้วก็จะมีอะโวคาโดนะคะ อะโวคาโด เราเรียบร้อย ดูสิโอ้ my god เราก็จะกินอะโวคาโด ก็ขนมปังนะคะมาด้วยเลย เราต้องกินเยอะนิดนึงนะคะมื้อเช้าอย่าทำให้เราอดนะ อันนี้เราก็ใส่ไซรัปนะไซรัปของโลค่ะแทนน้ำเชื่อมนะคะแล้วก็โรยเมล็ดเจียลงไปค่ะอร่อยแบบสุดๆเลยค่ะ
Nothing stopping this heart of gold. Don't kill my vibe. I'm flawless by design. Can't change my mind. Got too much on the line. Won't waste my time. You better recognize. Don't kill my vibe. I'm feeling so alive. I was born for this. Born for this. I was born for this. Born for this.